โอเค เอานะครับ สวัสดีผมกราบผม newzkung และ raccoon นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ โอเค ขออนุญาตถอดแว่นนะเนื่องจากว่าแว่นมันสะท้อนความม่วงออกมานิดนึง <laughs> จะแปลกๆนิดนึงนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมมาเชิญชวนให้ทุกท่านมางาน Caster Day วันที่ สี่ เมษายน ที่จะถึงนี้วันอังคารที่จะถึงนี้นะผมที่จัดที่พารากอนชั้นสอง Lifestyle Hall นะครับผม มันน่าเศร้ามากตรงที่ว่า ตามตารางที่เห็นนะ ตอนนี้ขึ้นขึ้นตารางให้ดูนะผมด้านนี้ด้านนี้นี่แหละ ตารางของงาน ตามรายชื่อผมจะขึ้นเวทีบ่ายครึ่งถึงบ่ายเอ้ยขึ้นเวทีบ่ายสามถึงบ่ายสามครึ่งจ่ายเซ็นตอนบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่ง แต่สังเกตดูนะว่าตามตาราง ไม่มีชื่อไอโตะ เพราะไอโตะไม่มา เพราะฉะนั้นทุกคนมาให้ได้นะ ผมจะเหงามาก เพราะว่ามันจะมาเป็นคู่กัน คุณแบงก์กับเกสก็มาเป็นคู่ กิฟกับนก คุณกิฟกับนกก็มาเป็นคู่ แล้วก็มีอีกหลายคู่ คู่คุณแป้ง คู่คุณ เอ่อ เคซี่ และอีกหลายคู่มากมาย ผมจะเหงาหงอยมาก เพราะเราต้องมาให้ได้ มาถ่ายรูปกัน มาขอลายเซ็น มาทักทาย มาสวัสดี มาเซฮาย มาซื้อพวงกุญแจ มาทำอะไรก็ได้ ไม่อยากเหงา โอเคได้เจอกันในงาน สิบโมงถึงสองทุ่ม นะครับผม รายละเอียดเพิ่มเติม เอ่อ ลิงก์ใต้คลิปน่าจะมีอยู่ มั้ง มาตอบผมด้วยนะ ถั่วงอกไม่อยู่